สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ไปสิ้นสุดที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ให้กับอีกหนึ่งราศีมหาเฮงอันดับที่ หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ เมื่อวานนี้เป็นราศีมหาเฮงอันดับที่หนึ่ง คราวนี้มา หนึ่งทับหนึ่ง นั่นหมายถึงว่ารองจากราศีมีนก็คือราศีเมษนะครับ หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษในช่วงปักนี้ต้องบอกว่าดวงการงานการเงินถือว่าโดดเด่นมากนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนา บางคนอาจจะกำลังติดขัดเรื่องของการเงิน มีเรื่องราวที่จะต้องใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมาก แต่พอวันที่หนึ่งพฤศจิกายนกลายเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตา แต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดกันทั้งบุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะต้องทำสำหรับคนราศีเมษว่าเป็นอย่างไรก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงครับ ช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook แล้วก็ TikTok รวมถึงเรียวคลิปด้วย ใครที่เข้าไปดูแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจ แล้วก็กดถูกใจด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนราศีเมษในช่วงปักนี้ต้องบอกว่าทั้งการงานและการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ข้อเสียก็คือว่าช่วงนี้คนราศีเมษจะใช้เงินค่อนข้างที่จะมาก มีปัญหาติดขัดเรื่องของการเงิน แต่พอหลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปแล้ว คนราศีเมษจะมีโอกาสปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทั้งปวงหนี้สินต่างๆที่เคยมีอยู่บรรเทาเบาบาง แต่ก็อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่าทุกคนอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งว่าจะมากน้อยแค่ไหน ถ้ามองเรื่องของการงานโดดเด่นกับคนที่ทำธุรกิจประเภทของตกแต่งบ้านประเภทค้าของเก่ารวมถึงใครที่ทำอาชีพสถาปนิกวิศวกรออกแบบ หรือคนที่รับเหมาตกแต่งก่อสร้างต่อเติมบ้าน อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัย คนราศีเมษในช่วงปักนี้ต้องบอกว่าลูกค้ามากทำงานเยอะอาจจะต้องบอกว่าหาลูกน้องเพิ่ม หรือไม่ก็อาจจะต้องทำงานเพิ่มเวลาให้กับลูกน้องด้วย ลักษณะเป็นแบบนี้การงานถือว่าโดดเด่นรวมถึงคนที่ทำธุรกิจประเภทอาคารบ้านเช่าคอนโดให้คนเช่า หรือว่าบ้านให้คนเช่าเกสต์เฮาส์รีสอร์ทรีสอร์ทต่างๆงานด้านบริการอาหารการกินก็ถือว่าโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษช่วงปักนี้นะครับ คนที่ทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้กันก็คือคนที่ทำธุรกิจประเภทเงินเงินทองทองโดยเฉพาะร้านทองร้านจำหน่ายเครื่องประดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแท้ของเทียมร้านเพชรจิวเวลรี่ก็ล้วนแล้วแต่มีผู้คนมาอุดหนุนค่อนข้างหลากหลายนะครับ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นเกือบทุกอาชีพเลยทีเดียว แต่ว่าคนราศีเมษเองก็จะมีข้อเสียอยู่ก็คือว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่อาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยมากเป็นกรณีพิเศษ บางคนอาจจะหมดไปกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อทองซื้อเพชรซื้อเครื่องประดับ หรืออาจจะหมดไปกับซื้อของตกแต่งบ้านรวมถึงหมดไปกับเรื่องของการทำสวยให้กับตัวเองนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้ติดขัดเรื่องของการเงิน แต่คนราศีเมษเองเนี่ยมีวิถีทางการเงินที่ค่อนข้างดีมาก คุณเป็นคนมีเครดิตทางการเงินสูงรวมถึงการงานที่คนทำอยู่ก็ส่งผลดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ จึงทำให้การเงินของคุณแม้จะติดขัดมีปัญหาแต่พอหลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปการเงินคุณกลับกลายเป็นว่าบริบูรณ์และก็สมบูรณ์นะครับเรื่องของการงานเนี่ยมันก็เลยมาถึงเรื่องของการเงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยรายละเอียดกันเรื่องของการเงินท่านใดที่เกิดราศีเมษนะครับแล้วทำงานบริษัทห้างร้านเป็นลูกจ้างประจำในช่วงปักนี้การงานเนี่ยโดยเนื้องานไม่ได้มีปัญหาแต่พึงต้องระมัดระวังในกรณีที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมบางทีอาจจะมีแนวความคิดที่ไม่ลงรอยกันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเกิดการขัดคอกันขึ้นแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่ารุนแรงจนไปต่อไม่ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้งานของเราชะงักเสียเวลาจะต้องมาต้องใหม่ก็เท่านั้นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อผ่านวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไปแล้วทุกอย่างก็ลงตัวบริบูรณ์สมบูรณ์คนราศีเมษในกรณีถ้าปรารถนาเรื่องของการงานเช่นอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานอยากจะสอบแข่งขันอยากจะสอบเป็นพนักงานประจำในกรณีถ้าเป็นลูกจ้างชั่วคราวคนราศีเมษจะสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์และที่สำคัญที่สุดดวงคนราศีเมษในช่วงปักนี้เนี่ยนะครับมีดาวราชาโชคทอแสงเรืองเรืองอยู่ทางทิศตะวันตกส่งผลดลบันดาลให้คนราศีเมษสำเร็จบริบูรณ์ในหลายๆเรื่องการงานใครที่ปรารถนาอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงปักนี้มีแนวโน้มความคิดที่ดีๆโลดแล่นอยู่ในสมองค่อนข้างที่จะมากพูดง่ายๆว่ามีโปรเจกต์งานเยอะคนที่ทำสถาปนิกออกแบบก็มักจะมีเรื่องราวใหม่ๆมาเสมอคุณจะต้องอัปเดตเรื่องราวการแต่งบ้านผลิตภัณฑ์เดคอร์ต่างๆเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในสมองอันชาญฉลาดของคนราศีเมษภาพรวมๆถือว่าคนราศีเมษโดดเด่นทั้งการงานและก็การเงินแต่อาจจะติดขัดมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆอันเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจในกันและกันนั่นเองนะครับเรื่องราวความรักคนเป็นโสดมีโอกาสได้เจอคู่แล้วคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ดีมากมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เป็นไปในแนวทางที่ดียิ่งถ้าคนราศีเมษคบหาดูใจอยู่คนต่างชาติเรื่องราวความรักกำลังจะเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี คนที่แต่งงานแต่งการกันแล้วในช่วงปักเนี้ยบางคนอาจจะแต่งงานกันมาแล้วยังไม่ได้ตั้งท้องตั้งครรภ์มาช่วงปักนี้มีโอกาสมีเวลาที่จะทำให้คุณสองคนประสบความสำเร็จในการที่จะมีน้องมีลูกออกมานั่นเองนะครับใครที่เกิดราศีเมษแล้วยังต้องการอยากจะขยับขยายกิจการมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการภายหลังจากที่เป็นลูกจ้างบริวารมานานลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สองคนนะสามีภรรยาหรือแฟนคู่รักอาจจะมารวมตัวกันแล้วเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวก็เป็นช่วงปักนี้เหมือนกันนะครับสำหรับคนราศีเมษโดยภาพรวมเรื่องของการงานเรื่องของความรักถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีอุปสรรคปัญหามีบ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการไม่เข้าใจในกันและกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นได้ด้วยดีปัญหาที่เกิดขึ้นคืองานอาจจะติดขัดล่าช้าทำให้เสียเวลาต้องมาเริ่มต้นหรือว่าบิ้วงานกันใหม่นั่นเองแค่นั้นเองนะครับสำหรับเรื่องราวการเงินคนราศีเมษในกรณีถ้าต้องการอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยคุณได้บ้านล้านเปอร์เซ็นต์ หรือใครที่กำลังอยากจะกู้เงินมาเพื่อสร้างบ้านตกแต่งต่อเติมเองคุณสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ยิ่งถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอยากจะได้เงินมาเพื่อที่จะบริหารจัดการในการทำธุรกิจเพื่อที่จะต่อยอดหรือว่าขยับขยายกิจการคุณบริบูรณ์สมบูรณ์ได้เต็มจำนวนที่คุณร้องขอนะครับต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษเรื่องราวของการเงินยิ่งเมื่อใกล้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนคนราศีเมษจะยิ่งมีความฝันที่เป็นมงคลเทพสังหรณ์ดลบันดาลให้คุณฝันในเรื่องราวดีๆเลขมาจากที่อยู่อาศัยของคุณเองไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ไม่ว่าจะเป็นห้องคอนโดไม่ว่าจะเป็นเลขที่ที่คุณไปพักอาศัยบางคนเดินทางไปไหว้พระทำบุญแล้วไปค้างอ้างแรมยังรีสงรีสอร์ทหรือเกสต์เฮาส์ต่างๆบางครั้งอาจจะฝันเห็นเรื่องราวอันพิสดารล้ำลึกเหล่านี้จะเป็นเรื่องของโชคลาภการเงินแวะเวียนมาหาคนราศีเมษในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นอย่าให้อะไรผ่านหูผ่านตาได้เด็ดขาดนะครับ คนราศีเมษเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่าอย่างนี้มีเรื่องราวของบุญกุศลและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องเกื้อหนุนเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะนั้นหากแม้นคนราศีเมษมุ่งมั่นในเรื่องของการไหว้พระทำบุญหรือจิตใจที่เป็นกุศลมีพรหมวิหารสี่เป็นวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของผู้ใหญ่คุณจะสมบูรณ์บริบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภปลดเปลื้องหนี้สินต่างๆถามว่าราศีเมษถูกหวยเยอะไหมรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองมีมาถึงคนราศีเมษแน่นอนแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็บอกว่าขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งแล้วพื้นเพดวงชะตาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนพื้นดวงชะตาเกิดมาเนี่ยเล่นการพนันขันต่อโชคดีมีโชคตลอดบางคนซื้อหวยยังไงก็ไม่ถูกเฉียดไปเฉียดมาทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่พื้นดวงชะตาแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหม ทุกอย่างมีทางแก้หมดหากแม้นคุณอยากจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรซื้อหวยจึงจะถูกซื้อหวยซื้อเบอร์จะมีโชคมีลาภโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่งแต่มีค่าครูในการดูครับ เอาละครับหลังจากที่เรามองเรื่องของการเงินเสร็จพูดคุยถึงของบุญกุศลพร้อมเรียบร้อยคราวนี้เราก็มาดูกันว่าคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยหากแม้นบุญกุศลยังไม่มากพอแล้วอยากจะเร่งสร้างบุญสร้างกุศลแบบปัจจุบันทันด่วนเลยในช่วงนี้คือต้องทำอย่างไรบุญ อี เอ็ม เอส ที่จะต้องบอกว่าด่วนจีไปรษณีย์จ๋าของคนราศีเมษในช่วงปัจนี้คือการทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็ถือศีลห้าบ้างบางเวลา แต่ถ้าดีจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าศีลห้าบริบูรณ์สมบูรณ์รับรองได้เลยว่าไปได้สวยนะครับหรือจะถวายปัจจัยร่วมบุญบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวารามต่างๆตามกำลังศรัทธาไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ศาลาหอฉันการประเรียนที่สำรุดโทรมไปเราก็สามารถที่จะร่วมบุญบูรณะปฏิสังขรณ์ได้นะครับทำบุญเททองหล่อพระนะครับหรือจะทำบุญบริจาคผลิตภัณฑ์ดูแลห้องน้ำหรือร่วมบุญสร้างห้องน้ำห้องสุขาได้เลยเหล่านี้จะเป็นบุญกุศลที่จะทำให้คนราศีเมษสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ในสิ่งที่เราปรารถนา รวมถึงบริจาคปัจจัยให้กับวัดวารามต่างๆในการสร้างไม่ว่าจะเป็นศาลาเป็น ที่พักสงฆ์เรื่อยก็ตามหรือว่าแล้วแต่ว่าพระท่านจะเอาไปทำอะไรเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนราศีเมษควรจะกระทำในช่วงปักนี้จะทำให้คนราศีเมษประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนาแต่ถ้าเราไม่มีเวลาไม่มีโอกาสก็สามารถโอนเงินร่วมบุญกับทางวัดวารามต่างๆได้เลยนะครับเป็นแบบนี้หลังจากที่เราทำบุญเสริมดวงกันเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูว่าคนราศีเมษเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมดวงชะตาให้คนราศีเมษโดดเด่นในช่วงปักนี้คืออะไรบ้างนะครับท่านใดที่อยู่ในทิศทั้งสามก็คือทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้อันเป็นมงคลของคนราศีเมษในช่วงปักนี้นะครับสามารถเข้าไปกราบนมัสการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองเราได้เลยนะครับก็คือทิศตะวันตกทิศเหนือและก็ทิศใต้สามทิศนี้เป็นทิศมงคลนะครับใครที่อยู่สามทิศนี้เนี่ยก็เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในทิศทั้งสามนี้ คนราศีเมษก็แนะนำเข้าไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับไม่ว่าจะที่เป็นวัดไม่ว่าจะเป็นวัดเขาสมโพธิที่ลพบุรีหรือจะเป็นที่สุพรรณบุรีก็ได้นะครับกราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวรารามก็ได้นะครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ก็ได้อุทยานสมเด็จโตที่อ่างทองก็ได้นะครับหรือจะเป็นการเข้าไปกราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อเหลือที่วัดโบสถ์สามโคกก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายที่วัดโบสถ์สามโคกเข้าไปกราบนมัสการได้เลยนะครับหรือจะเป็นการเข้าไปกราบขอพรองค์พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกกราบขอพรกับองค์พระแก้วมรกตของคู่บ้านคู่เมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคนไทยเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและก็มีอีกหลากหลายวัดวารามใกล้บ้านเราตรงไหนสะดวกตรงไหนก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา ควรที่จะหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ผมพูดมานี้เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงชะตาคนราศีเมษนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรามองเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทิศนำโชคให้กับคนราศีเมษผ่านพ้นไปคราวนี้ก็มาดูกันว่าดาวคู่มิตรคนราศีเมษงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นผู้หญิงผิวขาวผอมบางอายุไม่เกินสี่สิบปีนะครับคนนี้เนี่ยนะฮะจะมาจากทางทิศใต้นำโชคมาให้อันนี้เป็นขาจรแต่ถ้าเป็นแผงประจำในสามทิศก็คือทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้คนราศีเมษเสี่ยงโชคได้เลยแต่ควรจะดูวันที่สถานที่ทิศทางที่ตั้งของแผงและก็คนขายด้วยจะเป็นมงคลให้กับคนราศีเมษในการเสี่ยงโชคครับ สำหรับเลขนำโชคนะครับนอกเหนือจากเลขที่ผมจะให้ไปแล้วเนี่ยคนราศีเมษก็จะมีเลขที่ห้องเลขที่คอนโดเลขที่บ้าน รวมถึงเลขที่เกิดขึ้นจากความฝันเวลาที่เราไปค้างอ้างแรมอย่างว่าจะเป็นเกสต์เฮาส์รีสอร์ทที่เราไปพักเวลาไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วฝันแปลกๆก็นำมาเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับคนราศีเมษมีเลขนำโชคประจำราศีดังนี้ครับก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับใครชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองเสี่ยงกันดูนะครับสำหรับวันที่มีวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งมีอยู่สี่วันเสี่ยงโชคซื้อหวยได้เลยนะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีจากนั้นจะเป็นช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที สถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ให้กับคนราศีเมษช่วงปักนี้ก็คือหน้าร้านทองหน้าร้านเครื่องประดับจิวเวลรี่ต่างๆนะครับรวมถึงร้านขายของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ decor ต่างๆร้านขายของเก่าของมือสองหรือจะเป็นหน้าห้างที่ขายอุปกรณ์ decor ตกแต่งบ้านไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุหรืออีกหลายๆห้างที่ขายอุปกรณ์แต่ตกแต่งบ้านรวมถึงหน้าร้านขายของเก่าสินค้ามือสองต่างๆเวลาที่เราเดินผ่านแล้วเผอิญไปเจอดาวคู่มิตรอยู่ตรงนั้นคนราศีเมษก็ลองเสี่ยงโชคได้นะครับแต่ถ้าไปตะลงตลาดแล้วเจอดาวคู่มิตรอยู่หน้าร้านทองร้านทองคนราศีเมษก็ลองเข้าไปเสี่ยงโชคได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภพอสมควรทีเดียวจึงจัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่หนึ่งทับหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมษมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับหนึ่งประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับผมหมอกิต Surely นะครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามทั้งในช่อง TikTok ในช่อง YouTube ในช่องเรียวคลิปด้วยนะครับอีกทั้งกดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาละครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive ก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้กับราศีเมษมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับหนึ่งก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ